ไปบ้านพรือมั่ง พรือมั่ง ผักหนามนะจ๊ะ นี่ต้นผักหนามมันอยู่แบบนี้ นี่ค่ะ เอาไปแกงส้มได้นะคะ เอาไปดองได้จ้า มันคือผักหนาม นี่จะเด็ดให้ดูนะคะ นี่ อวบอั๋นสวย นี่นะคะ ดองได้แกงได้ ลวกทำน้ำพริกได้ นี่นะคะ